แล้วก็มารอลีกับ433นะครับ ความเร็วโคตรเร็วนะครับ เสียงหวีดตึงๆนะครับ น่าจะเพิ่งออกมาจากจตุรัสตรงเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ชนเดอร์
แม่เมื่อกี้แม่ทำอะไรอ่ะ
นี่นะครับ ดูทรงแล้วน่าจะหลายตู้อยู่นะ
มาพี่
สองตู้นะครับ
มันน่าจะออกพร้อมกัน
นี่เขาก็คุยกันอยู่นะครับ ว่าคันไหนจะไปก่อนคันขบวนนี้จะไปก่อนขบวนนั้นจะไปก่อนครับ ตอนนี้นะครับขบวน 440 จะออกก่อน 433 นะครับ โอ้ไม่ใช่ 433 ออกก่อนนะครับ ตู้ชั้น3นะครับตู้ชั้น3
ว่าเหมือนว่าออกด้วยกันเลย
ไปแล้วครับ
แต่ที่จริงยังไม่ออก
ต่อไปนะครับขบวน 440 จะออกไปแล้ว 440 นะครับจะกำลังจะออกจากสถานีวัดตะแบกนะครับ ต่อไปก็คือจะไปหาหลวงปู่เฮ้ยพ่อปู่นิลการนะครับ ก็นะครับ ขัดรถก็เร่งแล้วครับ เร่งเครื่องเต็มที่นะครับผมมาแบบตื่นเต้นนะครับรถเหมือนจะเคลื่อน เดี๋ยว สเต็ป8ขบวน 440 นะครับ เรามีจุดมุ่งหมายคือจะไปเขื่อนป่าสักนะครับ ตอนนี้ครับผ่านตู้ท้ายสุดของรถไฟในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ JR Wave นะครับ ตู้ JR Wave หรือใครหลายๆคนที่ไม่รู้จักรถไฟไทยนะครับ ที่540 นี่นะครับ ก็คือเราจะไปถ่ายตรง ไม้กั้นแล้วก็ไปยาวจนถึง สะพานนะครับ แล้วเราก็จะว่าย แล้วก็จะผ่านหางปลานะครับ นี่หางปลาสองอันนะครับ ก่อนนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว บึ้ม ตอนนี้ครับ เร่งเต็มเครื่องให้เต็มที่นะครับ ก็จะงดเสียงนะครับงดใช้เสียง